กินอะไรกันครับ
กิน
อืมไหน
นี่นะฮะ เดี๋ยวไปทำข้างใน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกัน นี่นะฮะ
การกินสายไหม มันต้อง
ไป
ดับ
เดี๋ยวจะทำข้างนอกสิ
ทำข้างในนั่นแหละมันจะได้แสงสว่าง
ไป
มันก็แสงสว่างไม่
มา
นี่แสงจะได้ปะวะ
อันนี้นะฮะ ขายให้หน่อย นี่นะฮะ ก็คือโรตีสายไหมนะครับ
ที่เราจะมาทำกัน
ใช่ ใครอยากกิน
เอาเสียงเอา
ติดใจ
ไปไป
นี่ก็คืออันที่แซนดี้เขากินไม่หมด วางไว้หรือวางไว้ที่อื่น <laughs> วันนี้หันหันกล้องมานี่สิ
เอาใส่ปากให้น้องด้วยนะ
นี่คือถ่ายตรงนี้
เจม
มากิน
นี่นะฮะ
เอาหยิบเล็กๆใส่ปากให้น้องด้วยลูกนะ
นี่นะฮะ หยิบขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะครับ
มาเดี๋ยวพ่อไปดูข้าวก่อนข้าวไหม้แล้วมั้ง
หยิบเบาๆนะครับแผ่นหนึ่ง นะครับ
โห
เอาบวางเลยตรงนี้ เนี่ยวางไปครับ โบ๊ะเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นก็เอาสิ่งสิ่งนี้ครับเออ เนี่ยควักออกมานะครับ
การทำนะครับดูไว้ดีๆเดี๋ยวทำให้เป็นการ
โบ๊ะเข้าไปนะฮะ
เดี๋ยวทำให้เป็นการเละเทะบ้าน
อาม่า
นะ นี่เซนดี้กินอะไรไม่รู้
อา
อ่ะ
ม่ากิน อา
จ้ะมาถ่ายกล้องดีกว่าให้แค่ถ่ายดีกว่า
อืม
อ้าวร้องไห้แล้วเหรอ
นี่นะฮะ
ถ้าหลอกเองกำลังย้อน
ใครกินก็ยังอิ่มแป้เลย
จับ
เนี่ยก็แค่ม้วนๆแค่นี้ครับปิดพับปิดเอ้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแพม
เหมือนโรตี เหมือนโรตีเลยทีเดียว
นี่ฮะ
ใช่ม้วน
เนี่ยถ้าผมผมม้วนไม่เป็นนะฮะ <laughs> บูบี้ไปนะครับ
พอแล้วยังไม่หมด
นะฮะนี่เราก็จะได้ออกมาหน้าตาสวยงาม
ใช่แล้ว
กินได้นะครับดูฮะดูกินได้นะฮะ
กินหน่อย ทำด้วย
อร่อยครับสุดยอดฮะ
ขอทำด้วยดี
จะทำจะทำหนึ่งไร
นี่ฮะ
เอามา พี่เจ๊ขอกิน
ขอบอกเลยเอาไป อันนี้สุดยอดอ้าวกล้องอยู่ไหนวะเนี่ย นี่นี่สุดยอดเลยใช้ได้
ขอกินแบบเปล่าๆได้ปะ
หายดอหายดอ
โอ๊ยจะพี่ขอกินแบบเปล่าๆได้ปะ
ทำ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 
กินลองกินดิ
ก็แค่โบ๊ะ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 ลงไปแล้วก็ม้วนแค่นั้นเอง
อ่ะแซมถ่ายเขาลองทำนี่เขาไม่เคยทำในเล็ก
หนูหนูเอาหนู
นะฮะสองคนนี้เขาจะฝึกทำนะครับอันนี้ของของผมก็ทำเสร็จแล้ว
อี เซน มาเล่นเฉยเลยอ่ะ
สอดไส้
นี่แล้วก็กางแผ่นนี้ลงไป ไส้แล้วก็จบลงมาแบบนี้
โอ้ยอิ่มมากๆเลย
แล้วก็เอามา
อิ่มแล้วจะทำทำไม
เราไม่ได้ทำ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมมากๆ
แต่หนูจะ
อ่ะกินต่อ
โอ้ยแค่ไม่กดไลค์อะไรเลย เยี่ยมเยี่ยมมากๆแต่ฉันจะ
โหแพมใส่ไส้น้อยไปว่ะ
เออแต่หนูจะทำแบบอันนี้
แพมใส่เยอะๆหน่อยดิเปลือง
ฮะ
เปลืองใส่เยอะๆหน่อย
มันใส่ประมาณนี้พอแล้ว
โหแพมทำเป็นกะหรี่ปั๊บเลย
พี่หน่อยดิ
นี่
ขนาดมันกินลาบ
ดูความแตกต่างนะ
ขนาดมันกินลาบอ่ะมันเอาข้าวคำมันเอกมันเอามันเอาลาบแค่ชิ้นเดียว
อันใหญ่กว่าแพมอีก นะฮะ
นี่
กินนะฮะ
โอ้
เล่นอะไรกัน <laughs> อ่าหนุกยายหนุกยาย เอาเจมมี่ทำอะไร เจมมี่นั่งขับ
ดูดิ
กิน ไม่ได้จัดกันจัดกัน
เฮ้ยถอยหลัง ดูดิ
บวกไลค์ให้ ล้านล้านไลค์
เล่นเล่นอะไร
เลยเอ้ย เอีย ทีน่ะ มาทีเลย
เดี๋ยวมาเล่นกันเดี๋ยว
โอ้
ใจเลยใจเลย
ฮ่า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  เซนดี้เด้งเลยแบบเด้งดึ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 งเลย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
แบบเด้ง โอ้โห
หน้าดำหน่อย โคตรจะหน้าดำเลยทีเดียว
เอ๊ะ
ไม่ขี่
ดวงดวง ดวง ทับกันตายทับกันตาย
เจมี่กินใส่ไหม
กินของพี่มันนะฮะ
ไม่ขี่ เยอะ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  ไม่ทำเลย นั่ง ไม่ได้ทำเลย นั่ง
น่าสนุกเลยทีเดียว
นัด
เริ่ม
แอมไม่ได้คิดว่าดี ต้องหนีซันนี่ให้ได้ เจมิ่งอ่ะ เจมี่ปุ้ยปุ้ย เราใส่อะไรไปตรงโค้ชเนี่ยคะ อย่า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 
เร็วๆแพมเดี๋ยวพี่จะหนีคนเดียว
บายบายบาย บายบาย
มีความสุขกันใหญ่นะฮะ ตาเหนื่อยนะฮะ เล่นจนเหนื่อยเลยฮะ
จะเป็นลม จะเป็นลม จะเป็นลมเลยทีเดียว โอ้ยพอ
พี่ตาไปเอาจักรยาน
เดี๋ยวเขาไปเอาจักรยานเข้ามาบ้านแกกันนะ เจนนี่จ๋าเดี๋ยวไปเอาจักรยานก่อนโอ้
เอาแต่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมามาเล่นกัน ไปเอาจักรยานก่อน
เพิ่งจะทำ
ไหน
เอ๊ะยังไม่ได้
บ้านไหน
ยุงเยอะแล้วยุงเยอะแล้วเข้าบ้านไป
เขาบอกแล้ว
ยุงเยอะยุงเยอะ
ผมมืดมิดเลยอะมองไม่เห็นเลยเลย
มา
ไปเข้าบ้านกัน
ไปตัว
เร็วๆยุงเยอะ
นี่นะฮะ ฮะ
ไม่ใช่
อะไร ขณะนี้เวลา หนึ่งทุ่ม
ล้านนาที
สิบสี่นาที เราจะมาเล่นคอมกัน
เล่นคอมเลยไปเล่นสองห้าศูนย์กัน
ไปเล่นสองห้าศูนย์ กดรัวๆนะฮะ
ข้าวในตู้
นะฮะอาจจะเห็นว่ามีข้างบนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ของเล่นลกๆนะไม่ต้องไปดูนะไม่ต้องไปดู
เรามาดูคอม
นะกาลิน่าก็ปิดไปนะครับ
อ๋อจะเล่นเกมอะไรอ่ะ
มา
แกเล่น
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหนึ่งนะฮะ